ก็คือ สสารพลังงานนั่นแหละ แต่ประกอบรวมกันเข้าด้วยธาตุสี่ใช่ไหม มันเกิดเป็นความนิ่มความแข็งเป็นน้ำเป็น ของเหลวของนะความอุ่นความเนี่ย มันมีกลิ่นมีอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยใช่ไหมหรือว่า เหม็นหอม มันก็ล้วนแต่เป็นเหตุปัจจัยของธาตุหกเป็นเหตุปัจจัยของขันธ์ห้า ที่มันทำงาน เรื่องของการปรุงแต่ง นะอันนี้ เราเห็นสภาวะนี้ แสดงว่าเราเริ่มเข้าใจ ธรรมะมากขึ้น ว่า มันเป็นของมันอย่างนี้แหละ มันเป็นของมันเช่นนี้แหละ มันก็ไม่มีอะไรที่ แต่ว่า บังเอิญว่าคนส่วนใหญ่ เขาตกลงกันแล้ว มันเป็นสมมติบัญญัติไปแล้วเป็นบัญญัติไปแล้วว่า อันเนี้ย เป็นอุจจาระอันนี้เป็นปัสสาวะอันนี้เป็น ขี้ไคล ไอ้ขี้ทั้งหลายขี้ไคลขี้หูขี้มูกเนี่ย ขึ้นต้นคำว่าขี้เนี่ย คือสิ่งที่ไม่ดี ก็ไม่เอามาเล่นไม่เอามือแคะ ขี้มูกเอามือแคะขี้หู เอามืออะไรเงี้ยนะแคะขี้ฟันอย่างเงี้ย มันก็ อยู่ในสังคมร่วมกัน เนี่ยมันก็ทำให้เป็นคนอื่นมองเป็นอกุศลเป็นอะไรไปก็มองกันไปนะ คนที่เขาไม่เข้าใจตรงนี้มันก็เป็นอกุศล แต่ถ้าคนเข้าใจตรงนี้มันก็มองเฉยๆเป็นปกติ คนจะแยงจะล้วงจะอะไรมันก็แก้ทุกข์ทั้งนั้นแหละถูกไหม จมูกเนี่ย เวลาคนเขาแคะขี้มูกเพราะว่าขี้มูกมัน ใช่ไหม มันคัดมันตันมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ รู้สึกทุกข์อ่ะ ก็แก้ทุกข์โดยการเอามือไปแคะมัน ใช่ไหม ความทุกข์มันทำให้เราต้อง เนี่ยขยับเขยื้อนร่างกายสรุปแล้วมันเป็นอนัตตาเราบังคับไม่ได้ เนี่ยถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็เข้าใจทำได้ นะอ้าวได้อีกคนหนึ่งไหม เนี่ย ผมจะเข้าใจ
อ่ะ
หงนอบ
นะ
ผมยกเข้าใจแล้วเนาะเมื่อกี้
หงนอบ
อืม โอเคโอเคจ้าจ้า อ่ะอีกคนหนึ่งค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะขออนุญาตนะคะคุณพ่อครูใหญ่แม่ครูใหญ่ค่ะ
จ้า
ถามถึงสภาวะลูกค่ะแม่ระเบียบค่ะ
อ่าอ่าอ่า คุณระเบียบมาครั้งมาครั้งที่แล้วด้วยเนาะ
เป็นระเบียบอยู่
ครั้งที่แล้วก็มาสายงานคุณนาง
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
ก็อยากถามสภาวะของลูกค่ะว่า
อ๋อดูแล้ว
เวลา ท่านพ่อครูส่งพลังให้อ่ะ สมาธิของลูก เวลาตั้ง มันชอบเตลิดค่ะชอบเตลิดคิดอย่างอื่นเรื่อยแล้วก็แวบเข้ามาแล้วก็หายไป
กำลังพูด ความฟุ้งๆอยู่นะ มันจะช่วงนี้จะมีฟุ้งซ่านหน่อยนะ
ค่ะ
แต่ช่วง
เจ้าค่ะ
ก็แปลกนะช่วงนี้จะฟุ้งๆหน่อยแต่ว่าที่ผ่านๆมาสภาวะก็ มันก็มีดีมีไม่ดีเนาะอันนี้มันเป็นธรรมชาตินะสภาวะคนมันจะเป็นแบบนี้แหละ
เจ้าค่ะ
บางทีเราก็รู้สึกว่าเรา
เจ้าค่ะ
สภาวะไม่เคยดีเลยแต่มันเป็นความรู้สึกของเราเองนะ มันเป็นการปรุงแต่งของเรา
เจ้า
ปรุงแต่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา
ค่ะ
ว่า มันไม่ดีนะแต่ที่จริงมันก็เป็นของมันอย่างนั้นเลย
เจ้าค่ะ
ลองพูดสภาวะมันดิว่าตอนนี้มันเป็นยังไงสภาวะเอาเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าเราไม่ชอบเลยไอ้เรื่องที่เราไม่ชอบให้มันเกิดขึ้นเลยเอาเรื่องหนึ่ง
ที่ไม่ชอบเจ้าค่ะที่ไม่ชอบที่ว่า มันเป็นความจำค่ะความจำที่บางทีก็ ทำให้เราต้องนอนไม่หลับค่ะแล้วความจำวนไปวนมาค่ะสภาวะจะเป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะ
อ้าว เนี่ยนอนไม่หลับเนี่ย มาสเตอร์เคยคุยกับใครคนหนึ่งนะเคยบอกสอนใครไปคนหนึ่ง คือคนเราเนี่ยเวลามันปรุงแต่งเรื่องราวขึ้นมาเนี่ยนะ ถ้ามีความจำอย่างเดียวเนี่ย
เจ้าค่ะ
มันนอนหลับ จำเยอะๆเท่าไหร่มันก็หลับแต่ถ้าจำแล้ว ไอ้ตัวสังขารมัน เอาความทรงจำมาปรุงแต่งนะเอาความรู้สึกมา เนี่ยมันก็จะ เป็นเรื่องราวขึ้นมาใช่ไหม เรื่องราวเนี่ยมันจะเกิดเหตุเป็นเรื่องราวเรื่องที่หนึ่งขึ้นมา แล้วเรื่องที่หนึ่งมันจะโยงไปเรื่องที่สอง
เจ้าค่ะ
เรื่องที่สองก็เป็นเหตุปัจจัย ไปเรื่องที่สาม เรื่องที่สามเป็นเหตุปัจจัยไปโยงเรื่องที่สี่
เจ้าค่ะ
เรื่องที่สี่ก็โยงเป็นเหตุปัจจัยไปโยงเรื่องที่หนึ่ง นะ
เจ้าค่ะ
เรื่องที่หนึ่งมันก็เป็นเหตุปัจจัยไปโยงสองอีกสองไปสามสามสี่หนึ่งสอง มันไม่จบเหมือนกิเลสกรรมวิบากเนี่ยหมุนเวียนเป็นวัฏฏะ ถ้าเกิดมันเข้าลูปเขาเรียก ถ้าภาษาอังกฤษเราเรียกลูปนะ ลูปก็คือ มันวนลูปอะ ไตรลักษณ์มันไม่ใช่ไตรลักษณ์เนี่ยมันเขาเรียกว่า
ค่ะ
วัฏมันวนอะ ถ้ามันวนแบบนี้เมื่อไหร่นอนไม่หลับหรอก
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเป็นแบบนั้นเจ้าค่ะ
ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองมันก็จะไม่หลับนะ แต่ถ้า
ใช่
มันมีวิธีการคือ
ไม่มีค่ะสวัสดี
เราดูเรื่องราวเราที่เราคิดอะ ให้ดูเรื่องราวเรื่องไหนที่ มันมีอยู่สองอย่างสองประเด็น ข้อหนึ่งคือดับเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้ได้นะข้อสองคือทำให้
เจ้าค่ะ
มันหนืดทำให้เรื่องแต่ละเรื่องมันช้าลงช้าลงช้าลง นะอันเนี้ยมาสเตอร์เคยคุยฟัง
ค่ะ
ทำให้มันหนืดขึ้น ทำให้ปฏิจจ มันหนึ่ง ไอ้ตรงนี้มีวิธีการ
เจ้าค่ะ
ก็คิดเรื่องราวอะไรต่างๆมีสตินั่นแหละนะการเจริญสติในส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ดูเรื่องราวที่เราคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันตัดได้ สมมติเราเรื่องที่สามตัดได้ เรื่องที่สามมันก็ เป็นไม่เป็นเหตุปัจจัยให้เรื่องที่สี่มันเกิด เรื่องที่สี่ไม่เกิดเรื่องที่หนึ่งมันก็ไม่เกิดถูกไหมเพราะแล้วมันก็จะดับ
เจ้าค่ะ
เพราะเราเนี่ยคิดมานานจนกระทั่งมัน สมองมันเพลียเต็มที่แล้วอ่ะ มันดับแค่แป๊บเดียวจะหลับเลยนะ ลองดูนะ
เจ้าค่ะ
อ้าว งั้นก็ลองเดี๋ยววันนี้มาสเตอร์จะทำให้เราหลับ สบายนะ MSR 3 ครั้งแล้วพูดรหัสมาให้มาสเตอร์ได้ยินตอนนี้เลยนะ
โอ้ เจ้าค่ะโอ้บุญมหาศาลอย่างมากเลยค่ะเจ้าค่ะ
อ้าว MSR 3 ครั้งแล้วก็พูดรหัสมา
MSR ค่ะ MSR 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 0001 0011 1000 1001เจ้าค่ะ
วันนี้มาสเตอร์ขอให้เธอหลับฝันดีนะ
อืม
เธอจะหลับฝันดีนะ
น้อมกราบ น้อมน้อมกราบ
สามสามตัวเลยเนาะ
เจ้าค่ะ
ดีงามนะ แล้วก็หลายคนที่ไม่หลับเลยแหละก็มีหลายคนเหมือนกันนะ
ค่ะเจ้าค่ะ
ท
เจ้าค่ะ
ุ กคนเธอจงหลับฝันดีเธอจงหลับฝันดีทุกคนนะ อ้าวเดี๋ยววันนี้ก็
เจ้าค่ะ
ส่งคุณระเบียบหลับก็อีกหลายๆคนก็จะหลับไปด้วย นะ
โอ้บุญมหาศาลอย่างมากเจ้าค่ะขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้ช่วงนี้นะ พวกเราก็ พยายาม ฝึกฝนกันนิดนึงมีสติ MSR ว่างนะหลายคนก็ ยังมีการฟุ้งซ่านมันก็ด้วยเหตุเรื่องงานเรื่องการเนี่ยนะเรื่องชีวิตประจำวันเนี่ยมาสเตอร์เข้าใจ จะให้มา MSR MSR มันก็ บางทีมันก็โอ้โห เรื่องนี้ก็มาเรื่องนั้นก็เข้ามา ลูกก็เป็นอย่างนั้นนะ เรื่องลูกเรื่องสารพัดนะเรื่อง มันสารพัดเรื่องแหละคนเราอะนะ แต่ว่าถ้าเรามีสติทุกเรื่องมันผ่านไปได้ด้วยดี นะ ก็ขอให้ทุกคนนะ โน้มปัญญานะ ที่มาสเตอร์ ได้เรียบเรียงคำพูดต่างๆนะเรียบเรียงคำ หลักทั้งหลายเนี่ยนะ ลองดูถ้านอนไม่หลับเนี่ย แทนที่จะไปคิดวนเรื่องอื่นน่ะ ลองมาคิดวนเรื่องที่มาสเตอร์พูดคุยดิ ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย รับรองทุกคนจะหลับปุ๋ยเลยหลับฝันดีเลย ลองนึกเองมาเถอะวันนั้นมาเถอะพูดถึงเรื่อง ปฏิจจะ อ๋อ เวทนามันเกิด อ๋อเพราะสังขารมันเกิดการปรุงแต่งมันเกิด จึงเกิดวิญญาณธาตุขึ้นมาวิญญาณธาตุรู้ ตื่นรู้รู้ตื่นตื่นไม่ยอมหลับ อ๋อ เนี่ย แต่ไอตัวที่มันสั่งให้ ไอการปรุงแต่งสังขารเกิดก็คือตัวอวิชชา ก็ดับอวิชชาก็ดับความไม่รู้ ก็มารู้เรื่องที่พระเจ้าบอกสอนขันธ์ห้ารูปนามเดี๋ยวพอรู้เรื่องรูปนามอ๋อมันเป็นอย่างนี้ โอ้มันปรุงแต่งอย่างนี้เอง ดับดับดับเดี๋ยวมันดับสายทั้งขาดขาดทั้งหมดทั้งดีไม่ดี